เร็วกว่านี้หน่อยช้าไปเดี๋ยวบวมหนามมาแล้ว เออ ปูนนะถ้ามันยังไม่แห้งมันโดนน้ำนานเนี่ยมันจะพอง
ถึงนะ หมดนี่เท่าไหร่ มีใหม่ก็หมดนี่เท่าไหร่ สี่ห้าร้อยโล
ไหนขอนแก่นประมาณหกร้อย
ไป นี่ไปอุดร
มึงไปไหนไปเมืองไหน
อุดร
อ๋ออุดรอุดรเจ็ดร้อยอ่ะหกหกร้อยกว่าเจ็ดร้อยอ่ะ
อุดรรถแค่นี้ คำชะโนดอุดรเนี่ยมันมีแต่ไปอุดร
รูดทับเข้าไปเลยเคนอย่าไปกองไว้งั้นรูดทับ คืนลายไปเลยเออรู้นะมึงกองน้ำปูนไว้หน่อยไงนะเออไปรูดทิ้งไปเออ